เชื่อไหมครับว่าเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ
ไม่เชื่อโว้ย
ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับว่าเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ได้มีข่าวหลุดข่าวลอดว่าค่าย Capcom นั้นโดนแฮ็กข้อมูลภายในออกมาเปิดเผย พร้อม list รายชื่อเกมต่างๆ ที่อยู่ในระหว่างการพัฒนา หลายๆคนรวมถึงผมด้วย ก็คงแอบหวังเล็กๆ ที่จะได้เห็นรายชื่อเกมเกมหนึ่งหลุดออกมาอยู่ใน list นี้ แต่พอลองมาไล่ดูแล้ว มันก็ไม่เห็นแม้กระทั่งขี้เล็บของไดโนเสาร์โผล่ออกมา ใช่แล้วครับ เกมที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ ครับ เกมที่ผมจะพูดถึงนั้นจะเป็นเกมไหนไม่ได้ นอกจากเกม Dino Crisis ตำนานเกม Survival Horror อีกเกมหนึ่ง ที่ได้ผู้กำกับเป็นคุณชินจิ มิคามิ เช่นเดียวกับเกม Resident Evil ที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ผมนายจืด และในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าทำไมเด็กหนวดยุค เก้าสิบ ถึงได้คิดถึงเกมนี้และโหยหาการ remake กันนัก หากจะให้ผมพูดถึงเกม Dino Crisis ผมก็คงต้องเล่าย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งเป็นปีที่ทำให้ใครหลายๆคนตื่นเต้นกับสิ่งที่เรียกว่าไดโนเสาร์เป็นอย่างมาก เพราะว่าปีที่ว่านี้เป็นปีที่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Jurassic Park จากผู้กำกับมากความสามารถอย่างคุณสตีเวน สปิลเบิร์กได้เริ่มออกฉายอย่างเป็นทางการ และแน่นอนครับ หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จในระดับที่เรียกว่าเป็นตำนาน ผู้คนต่างตื่นเต้นที่ได้เห็นทั้งภาพและเสียงของสิ่งที่เรียกว่าไดโนเสาร์ และในเมื่อหนังมันขายดิบขายดี มันก็ย่อมต้องมีสินค้าต่างๆ ผลิตเข้าสู่ท้องตลาด เพื่อตอบสนองต่อความ hype ไดโนเสาร์ที่มีอยู่ในยุคนั้น ซึ่งในตอนนั้นผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นกับไดโนเสาร์เอามากๆเช่นกัน มากชนิดที่ว่าต้องซื้อชุดของเล่นขุดหาฟอสซิลไดโนเสาร์มาเล่นกันเลยทีเดียว ใครทันตอนที่เจ้าของเล่นชิ้นนี้ฮิตกัน ตอนนี้คุณก็ไม่เด็กแล้วนะครับ และเช่นกันกับวงการเกม ในยุคสมัยนั้นได้มีการผลิตเกมธีมไดโนเสาร์เข้าสู่ท้องตลาดให้เราได้เล่นเช่นกัน และแล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าหก Capcom ก็ได้เริ่มเดินเครื่องผลิตเกมเพื่อรองรับกับความ hype ไดโนเสาร์ที่มีอยู่ในท้องตลาด ซึ่งเริ่มแรกเริ่มทีเนี่ย โปรเจกต์เกมนี้ถูกกำกับโดยคุณชูทาคุมิ แต่เหมือนรูปแบบเกมนี้จะยังไม่ใช่รูปแบบที่เป็นงานถนัดของแกเท่าไหร่ โดยต่อมาไม่นานนัก คุณชูทาคุมิก็ถูกลดบทบาทในโปรเจกต์นี้ลง แล้ว Capcom ก็ดึงตัวคุณชินจิมิคามิมารับหน้าที่การกำกับเกมนี้แทน และหลังจากนั้นตัวเกมจึงถูกปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ จากเดิมที่บรรยากาศเกมเป็นพื้นที่ป่าเขา ก็ถูกปรับมาให้เป็นห้องทดลอง เพื่อให้ตัวเกมไม่กินทรัพยากรเครื่องมากจนเกินไป ได้ยินมาว่าเกมรูปแบบเดิมเคยมีกอริลลาด้วยนะ และหลังจากพัฒนาปรับเปลี่ยนกันอยู่นาน Dino Crisis ก็ได้ออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตัวเกมได้รับคำวิจารณ์ในแง่บวกจากเหล่าเกมเมอร์ และทำยอดขายได้เกิน หนึ่ง ล้านชุด ทำให้เกมนี้ทำยอดขายได้ในระดับแพลทินัมของ Capcom และยอดขายของเกมก็ยังคงพุ่งทะยานสูงขึ้น จนแตะที่ยอดขาย สองจุดสี่ ล้านชุด ซึ่งคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าที่เกมนี้มันขายดีเนี่ย ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากความนิยมชมชอบไดโนเสาร์บนสื่อบันเทิงที่มีในยุคสมัยนั้น แต่สำหรับผมแล้ว สิ่งที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้เป็นพิเศษนั้น ก็เพราะว่า ผมกลัวผี ใช่ครับ ตอนเด็กๆ ผมไม่เคยคิดที่จะแตะเกม Resident Evil เลยแม้แต่น้อย เพราะเหตุผลนี้นี่แหละครับ ซึ่งหลายๆคนคงจะคิดแล้วสินะครับว่า เฮ้ย Resident Evil มันเป็นเรื่องของเชื้อไวรัสทำให้กลายพันธุ์ ไม่ใช่ผีซะหน่อย แต่พวกคุณไม่ต้องคิดจะมาหลอกผมเลยนะครับ เพราะแค่ชื่อภาษาไทย มันก็บอกกับผมแล้วว่าเกมมันมีผี โอเคครับ ผมล้อเล่น จริงๆ แล้วเหตุที่ทำให้ผมไม่อยากเล่นเกม Resident Evil ในวัยเด็กนั้น ก็เพราะว่าเกมมันให้สิ่งหนึ่งที่มากกว่าความน่ากลัว ซึ่งสิ่งนั้นคือความหลอนนั่นเองครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมให้นิยามคำว่าหลอนถูกไหมนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว ความหลอนมันคือความกลัวที่เกิดขึ้นมาภายหลัง ไม่ใช่ความกลัวที่เกิดขึ้นณจุดๆนั้น ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างก็เช่นการ์ตูนของอาจารย์จุนจิอิโตะที่ผมว่าน่าจะอธิบายเรื่องนี้ได้ดีเลยทีเดียว คือในตอนเด็กผมเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ ผมไม่ได้มีความกลัวในตอนอ่านเลยแม้แต่น้อย บางฉากของเรื่องผมยังแอบขำเลยด้วยซ้ำ แต่พอผมกลับมานั่งเล่นเกมเนี่ย อยู่ๆผมก็เกิดระแวงกับเสียงกอกๆแกกๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในบ้านซะอย่างนั้น เพราะบรรยากาศในการ์ตูนเรื่องนี้มันคือบ้าน บ้านแบบบ้านทั่วๆไปเลยเนี่ยครับ มันทำให้ผมเกิดอาการกลัวบ้านของตัวเองขึ้นมาทันทีที่อ่านการ์ตูนเรื่องนี้เสร็จ ทั้งๆที่บ้านมันก็เป็นบ้านหลังเดิมที่ผมอยู่ทุกวันเนี่ยแหละ เช่นเดียวกันกับเกม Resident Evil ในภาคแรกนะครับ ถึงบรรยากาศในเกมมันจะเป็นคฤหาสน์ แต่องค์ประกอบส่วนใหญ่ในเกมมันก็คือบ้านเช่นกัน อย่างตอนที่คุณเจอฉากนี้เข้าครั้งแรก คุณอาจจะเริ่มหลอนกับหน้าต่างบ้านตัวเองเลยก็ได้ และถึงแม้คุณจะไม่กลัวบรรยากาศความเป็นบ้าน ศัตรูภายในเกมบางตัวมันก็เป็นสิ่งที่กลายพันธุ์มาจากอะไรที่คุณเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นหมา นก หรือแมงมุม พอมาลองนึกสภาพว่าถ้าผมเล่นเกมนี้ในวัยเด็กแล้ว ความฝันในวัยเด็กที่คิดว่าถ้าโดนแมงมุมกัดแล้วจะได้กลายเป็นสไปเดอร์แมน คงจะกลายเป็นระแวงติดเชื้อไวรัสจากทางอัมเบร่าซะมากกว่า และนี่คือความหลอนที่ Resident Evil ภาคแรกจะมอบให้กับคุณ แต่เหมือนภาคต่อมาเขาจะลดความหลอนให้น้อยลงเรื่อยๆ แล้วใส่ความแอคชั่นเข้าไปแทน จนภาค ห้า ภาค หก นี่เรียกได้ว่าเป็นเกมแอคชั่นเต็มตัวเลยก็ว่าได้ แต่เฮ้ย ภาค เจ็ด เขาก็ทำกลับมาให้หลอนได้ดีอยู่นะ ส่วนภาค Village ที่จะออกมาก็
So we finally meet.
รอดูตอนเกมออกแล้วกันนะครับ เรื่องความหลอนที่ว่ามานี่ ก็เป็นเรื่องของเกม Resident Evil แต่ไม่ใช่กับเกม Dino Crisis
เอ้า ลองให้ฟังอยู่ตั้งนาน
เกม Dino Crisis ถูก setting ฉากและบรรยากาศให้อยู่ในห้องแลบทดลองที่อยู่บนเกาะอันห่างไกล แค่นี้บรรยากาศก็ดูไกลตัวกว่าเดิมมากแล้ว เอาง่ายๆว่าฉากในลักษณะเดียวกันนี้ เกม Dino Crisis มันไม่ได้ทำให้ผมกลัวหน้าต่างที่บ้านเลยแม้แต่นิดเดียว และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมชอบในเกม Dino Crisis คือมันให้ความน่ากลัวกับผม แต่มันไม่ได้ให้ความหลอนพ่วงมาด้วย แต่ถึงแม้ว่าเกมมันจะถูกตัดความหลอนออกไปแล้ว เกมนี้ก็มีเอกลักษณ์ของมัน ที่ความน่ากลัวไม่ได้เหมือนกับเกม Resident Evil ซะทีเดียว โดยคุณชินจิมิคามิผู้กำกับเกมนี้ ได้ให้คำนิยามกับเกมนี้ว่ามันคือเกมแนว Panic Horror ซึ่งมันก็ให้อารมณ์ตามที่คุณชินจิว่าไว้จริงๆนั่นแหละครับ เพราะศัตรูตัวแรกที่คุณเจอในเกมนี้ มันไม่ใช่ซอมบี้ที่เดินช้าๆอย่างในเกม Resident Evil แต่มันคือแรปเตอร์
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
โอ้หวังว่าจะยังไม่เบื่อมุกนี้กันนะครับ แต่มันคือแรปเตอร์ที่สามารถวิ่งหาคุณได้อย่างรวดเร็ว และนอกจากมันจะวิ่งเร็วแล้ว พวกมันยังโคตรอึดเลยด้วย และถ้าทั้งความเร็วและความอึดมันยังไม่น่ากลัวพอสำหรับคุณ เกมนี้ก็พร้อมจะเพิ่มเติมความน่ากลัวของมัน ในเวลาที่คุณพยายามวิ่งหนี เพราะมันจะไม่ได้เดินวนตามโต๊ะแบบที่คุณวิ่งหนีมัน แต่พวกมันสามารถปีนขึ้นโต๊ะและโดดใส่คุณได้ทันทีเลย แถมพวกมันยังสามารถเปิดประตูข้ามฉากมาหาคุณได้อีกด้วย เอ๊ะไม่น่ากลัวเหรอ งั้นเอาใหม่ โหกปิ๊บ และที่ผมพูดมานี่มันคือศัตรูตัวแรกที่สามารถหาได้ทั่วไปในตัวเกมเลยนะครับ นอกจากศัตรูที่น่ากลัวแล้ว ระบบต่างๆในเกมนี้ก็พร้อมจะเพิ่มความ panic ให้กับคุณด้วย เช่นระบบเลือดในเกมที่คุณต้องคอยสังเกตอาการบาดเจ็บของตัวละคร เพราะถ้าคุณโดนไดโนเสาร์กัด อาการบาดเจ็บจะมีเลือดออกด้วย ซึ่งนั่นจะทำให้พลังของคุณลดลงเรื่อยๆ กล่องพยาบาลในเกมนี้จึงมีทั้งแบบที่ไว้ใช้ฟื้นพลัง และแบบที่ใช้รักษาอาการเลือดออก และอีกระบบที่ผมชอบมากๆในเกมนี้ นั่นก็คือระบบปืนตก คือเวลาที่เราโดนศัตรูโจมตีเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ปืนของคุณจะหลุดมือ และคุณก็ต้องวิ่งตามไปเก็บกลับมาด้วย คือแค่หนีมันก็ลุ้นแล้ว ยังต้องตามมาเก็บปืนที่โดนมันทำหล่นอีก และถึงแม้คุณจะเล่นเก่งมาก ไม่โดนศัตรูโจมตีแม้แต่ครั้งเดียว เกมมันก็จะโชว์ระบบนี้ให้คุณดูอยู่ดีนั่นแหละ ซึ่งองค์ประกอบที่เป็นเอกลักษณ์นี่แหละครับ ที่ทำให้เกมนี้ไม่ใช่แค่เกม Resident Evil ในธีมไดโนเสาร์อย่างที่หลายๆคนชอบแซวกัน และอย่างที่ผมได้พูดไว้ในตอนแรกนะครับ ว่าถึงองค์ประกอบในเกมนี้มันจะถูกทำให้น่ากลัวขนาดไหน อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ให้ความหลอนกับคุณด้วย คุณสามารถเล่นเกมนี้เสร็จ แล้วก็ลงนอนหลับได้อย่างสบายๆที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย หลายคนก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่า จากที่ผมเล่ามา มันก็ดูเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนี่นา และทำไม Capcom ถึงเลิกทำมันต่อล่ะ อืม ไหนๆคลิปนี้ก็เล่ามายาวขนาดนี้แล้ว ผมก็ขอต่ออีกประเด็นเลยนะครับว่าทำไม Capcom ถึงค่อยๆลบชื่อของ Dino Crisis นี่ออกจากรายชื่อเกมที่พวกเขาควรจะพัฒนาต่อ ถ้าให้ผมเล่า ผมก็คิดว่าเรื่องมันน่าจะเกิดจากการที่ว่าเกม Dino Crisis ภาคแรกเนี่ย มันดันมีรูปแบบเกมที่คล้ายกับเกม Resident Evil จากค่ายเดียวกัน ซึ่งซีรีส์เกม Resident Evil ก็ดูจะทำเงินได้ดีกว่าเกม Dino Crisis ค่อนข้างมาก และนั่นก็คงเป็นเหตุผลบางส่วนที่ทำให้ Capcom ตัดสินใจปรับเปลี่ยนรูปแบบเกม Dino Crisis ในภาค สอง ให้เป็นเกมแบบ Action Adventure เพื่อไม่ให้เกมทั้งสองเกมนี้ดึงยอดขายกันเอง และเพื่อให้คุณไม่ต้องห่วงว่ากระสุนจะหมดแบบในภาคแรก โดยตัวเกมในภาค สอง นี้ก็ได้คุณชูทาคุมิ คนดีคนเดิม กลับมาเป็นผู้กำกับเกม ก่อนที่เขาจะย้ายไปกำกับซีรีส์เกมยอดทนายอย่าง Ace Attorney นั่นแหละครับ หลังจากที่ตัวเกมวางจำหน่าย กระแสตอบรับของตัวเกมก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แถมเนื้อเรื่องเกมในภาคนี้ก็ยังได้ทิ้งปมปริศนาที่ชวนให้ติดตามในภาคต่อมาเอามากๆ แต่ด้วยความที่เกมมันปรับแนวทางมาค่อนข้างมากทำให้แฟนๆเกมจากภาคที่แล้วบางส่วนเกิดความผิดหวังอยู่บ้าง แต่ถึงยังไงก็ตามแต่เกมในภาคนี้ก็ไม่ได้มียอดขายที่ย่ำแย่ และยังทำยอดขายได้เกินหนึ่งล้านชุดอยู่ แต่พอ Capcom ได้ทำเกมภาค สาม ออกมา ไหนว่าไดโนเสาร์ โอเค ถึงปกเกมในภาคนี้จะไม่มีร่องรอยของไดโนเสาร์ใดๆ แต่ในตัวเกมก็ยังคงมีไดโนเสาร์อยู่ แถมดีไซน์ดูดีซะด้วย และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ชื่นชมกับตัวเกมภาคนี้
เฮ้ย ใครปิดไฟวะ
เพราะตัวเกมภาคนี้มันทำออกมาได้แปลกประหลาดมาก ตัวเกมไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องที่ออกนอกอ่าวออกนอกทะเล แต่ภาคนี้มีเนื้อเรื่องที่ออกอวกาศกันเลยทีเดียว ปมปริศนาอะไรในภาคสองที่คุณรอให้มันมาเฉลยในภาคที่สาม
ก็ช่างหัวมันเซ่ภาคสามไม่ต้องเกี่ยวภาคสองก็ได้เว้ย
แต่ใครที่อยากคลายปมปริศนาที่เกิดขึ้นในภาคสอง Capcom ก็ไม่ใจร้ายเกินที่จะไม่เฉลยให้คุณรู้ แต่การเฉลยปมของภาคสองนี้นั้น จะถูกยกเข้าไปอยู่ในเกม spin-off ที่ชื่อว่า Dino Stalker ซึ่งมันถูกมัดรวมอยู่ในซีรีส์เกม Gun Survivor มากกว่าที่จะอยู่ในซีรีส์เกม Dino Crisis และสำหรับผมแล้ว เนื้อเรื่องในภาคนี้ มันก็ดูไม่ได้คลายปมในภาคที่สองได้ดีเท่าไหร่นัก เอาละเอาละกลับมาที่เรื่องของภาคสามกันต่อดีกว่า ถึงแม้ว่าเหล่าผู้เล่นจะทำเป็นเมินเรื่องเนื้อหาของภาคสามไปเลยก็ได้ แต่ตัวเกมก็ยังคงมีปัญหาด้านอื่นๆ ที่ทำให้ผู้เล่นเกมนี้ไม่ค่อยปลื้มกับตัวเกมสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องของมุมกล้องที่เป็นมุมกล้องแบบผู้เล่นบังคับเองไม่ได้ แต่ตัวละครของเรากลับเคลื่อนไหวได้เร็วมากทำให้การเล่นเกมนี้สร้างความปวดหัวให้คุณได้ แม้จะไม่ได้มี puzzle อะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณคิดว่าเนื้อเรื่องและ gameplay ทำให้คุณกุมขมับแล้ว ลักษณะการขายของภาคนี้จะทำให้คุณกุมขมับมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดนะครับ แต่เกมนี้ถูกจับขายให้เป็น Exclusive ที่ลงให้เฉพาะเครื่องเกม Xbox ทั้งๆที่ฐานแฟนเกมเดิมของซีรีส์นี้ เป็นผู้ใช้งานเครื่อง PlayStation ซะเป็นส่วนใหญ่ และด้วยส่วนผสมของความพังทั้งหมดนี่ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่ยอดขายของภาคนี้จะต่ำเตี้ยเรียดิน คือมันตกต่ำชนิดที่ว่า Capcom เอง คาดการณ์ว่าเกมนี้จะทำยอดขายได้ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ชุดในปีแรกที่วางจำหน่าย แต่เมื่อวางจำหน่ายไปได้ครบปี Capcom ก็ไม่ได้แจ้งยอดขายออกมาว่าพวกเขาขายเกมนี้ได้กี่ชุด บอกเพียงแต่ว่าเกมมันขายได้ไม่ตรงตามเป้าที่คาดการไว้ และพอยอดขายในภาคสามมันน้อยลงขนาดนี้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่ Capcom จะลบรายชื่อเกมนี้ออกจากเกมที่ควรพัฒนามาขาย และหลังจากนั้นซีรีส์เกม Dino Crisis ก็ถูก Capcom เมินอย่างหนัก หนักชนิดที่ว่าเกมนี้ไม่มีแม้กระทั่งการถูกหยิบยกมา remaster ให้เล่นกันได้ปกติในเครื่องคอมหรือเครื่องเกมยุคปัจจุบัน และตัวเกมก็ไม่ได้ถูกนำกลับมาวางขายใหม่บนแพลตฟอร์มการขายเกมหลักๆในปัจจุบันด้วย การจะหาเกมนี้มาเล่นในตอนนี้ คือต้องหาเล่นใน emulator ของเครื่องเล่นเกมเก่า หรือพยายามขุดหาไฟล์เกมบน พี ซี ที่พื้นฐานไฟล์มันเป็นภาพความละเอียดที่น้อยเอามากๆ และนอกจากความละเอียดภาพจะน้อยแล้ว ตัวโมเดลในเกมก็เป็นรูปแบบการพัฒนาแบบเก่าด้วย เก่าชนิดที่ว่าศัตรูบางตัวยังดูเป็น polygon ที่มองไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำว่ามันคือตัวอะไร เพื่อให้ตัวเกมมันไม่เกินกำลังเครื่องในยุคสมัยนั้น และการที่ตัวเกมมันไม่เคยถูก remaster เลยเนี่ย มันทำให้รูปแบบปุ่มบังคับของเกมนี้ยังเป็นรูปแบบเก่าอยู่ ซึ่งนั่นก็คือระบบการควบคุมแบบ tank control ที่การจะบังคับให้ตัวละครของเราเลี้ยวหรือหันอะไร มันก็ดูจะยากกว่าปุ่มควบคุมที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน และด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้คนที่ไม่เคยเล่นเกม Dino Crisis คิดกันหนักว่าจะหยิบเกมนี้มาลองเล่นดีไหม ทั้งๆที่เกมมันก็มีเอกลักษณ์และความสนุกในรูปแบบของมันเองอยู่ และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ผมคิดว่า Capcom ควรจะหยิบยกเกมนี้ขึ้นมาปัดฝุ่นได้แล้ว เห็นรีมาก็หลายเกมแล้ว รีเกมนี้มั่งดี คือตั้งแต่ออกภาคสามมานี่ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะ Capcom ให้โอกาสเกมมาหน่อยเซ่ อย่างน้อย remaster ก็ยังดี หรือจะ remake เลยก็ได้ แต่ส่วนตัวผมอยากให้ reboot เลยด้วยซ้ำ และพอฟังมาถึงตอนนี้ บางคนอาจจะเริ่มลอง search จาก Google และพบว่าเฮ้ย ไอ้จืด เกมมันก็มี remake แล้วนี่นา ใช่ครับ เกมมันเริ่มมีคนจับมาทำ remake แล้ว แต่ไม่ใช่ remake จากทางค่าย Capcom เอง เรียกง่ายๆว่ามันเป็นการ remake ของแฟนเกมนั่นแหละครับ คือแฟนเกมเขารอจนทนไม่ไหวอะจะมา remake เองก่อนซะเลย ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมาการันตีนะครับว่าโปรเจกต์ของพวกเขาจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ แล้วจะเล่นจริงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะยังไงพวกเขาก็เป็นทีมพัฒนาที่ไม่ได้มีทุนหนาเท่ากับบริษัท Capcom อยู่แล้ว และถึงแม้พวกเขาจะพัฒนาเกมจนเสร็จสมบูรณ์อย่างที่แฟนๆเกมคาดหวังไว้ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตีอีกนะครับว่าวันดีคืนดีพวกเขาอาจจะโดน Capcom สั่งห้ามวางจำหน่ายก็ได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่ายังไงซะเจ้าของลิขสิทธิ์ชื่อเกมนี้ก็ยังเป็นของ Capcom อยู่ดี เราเองก็คงได้แต่หวังนะครับว่า Capcom จะยอมให้พวกเขาขายเกมนี้ได้อย่างเป็นทางการ หรือไม่ก็กลับมาปัดฝุ่นซีรีส์นี้อย่างจริงๆจังๆสักที เอาล่ะครับ ในคลิปนี้ผมก็บ่นมายืดยาวมากแล้ว และด้วยความยืดยาวนี้เองที่ทำให้ผมออกคลิปนี้ได้ค่อนข้างช้า ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกใจ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ เพราะช่องของผมจะมีเรื่องราวทั้งสาระและไร้สาระเกี่ยวกับเกมมาพูดให้ฟังอยู่เป็นระยะนั่นแหละครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบลงที่ตรงนี้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ สวัสดี